สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน แม่บ้านอังกฤษก็จะพาเจ้าตูบน้อยไปเดินยามเช้า จะเป็นหน้าที่ของเราค่ะ ก็คือช่วงเช้าเช้าแบบนี้มันก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เข้าหน้าฤดูใบไม้ร่วงมันก็มืดค่ะทุกคน คราวนี้ละค่ะวันนี้เราก็จะทำข้าวมันไก่ เป็นเมนูอาหารที่พ่อบ้านเขาชอบกินมาก ก็จะทำข้าวมันไก่เป็นแบบกล่องไปกินที่ทำงานนะคะทุกคน คุณสามีก็จะเอากับข้าวที่บ้านเรานี่แหละ ไปกินทุกวัน บางวันเราแม่บ้านขี้เกียจก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขากินนะคะ นี่แหละค่ะเราจะมาต้มไก่ก่อนนะคะ สักหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็รอให้ไก่สุกนิดนึงก่อนเรามาผัด อันนี้นะคะมันไก่กับขิงกับกระเทียม วันนี้เราไม่มีรากผักชีนะคะ ทุกคนเราก็ทำตามที่เรามีกันนะคะ ทุกคนก็รอให้ไก่มันสุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาผัดอันนี้นะคะ ก็ประมาณสักสี่สิบนาทีเราก็มาต้มอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะช่วงที่เข้าหน้าหนาวแบบนี้เราก็จะส่วนมากก็เป็นอากาศที่มืดครึ้มทุกวันค่ะทุกคนกลับมาบ้านก็เย็นหกโมงก็ยังมืดนะคะก็เลยส่วนมากเราจะทำกับข้าวแบบนี้
อ๋อ
ห่อไปกินที่ทำงานนะคะ
ข้าว อ๋อ You have to wait. It's not time yet. อยากกินข้าวหนูหิวครับแม่หนูหิวครับแม่อืมอืมทาง you have to wait. No, you need to learn to waiting. Be a good boy. ทาง You be a good boy. No. Wait. You be a good boy. Paw. Ah. <laughs> Paw. Give me paw. Ah! On my feet. Hey, that is silly. No. No, no, no. That is silly boy.
What's happened to him? Why is he so sulky now?
He's been silly boy.
นี่นะคะมันไอไก่ที่เราต้มสุกแล้วนะคะทุกคน หอมมาก ไก่ประมาณสองกิโลกว่าค่ะทุกคน ลูกชายก็อยากกินด้วยย้ายใหญ่ค่ะ หอมน่ากิน ส่วนน้ำซุปของเรามันเราไม่มี อันนี้นะหัวไชเท้าใส่ไปแล้วก็จะกินแต่น้ำซุปใส่ใส่สต๊อกไก่ธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน สดน้ำร้อนๆ อากาศเย็นนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวนะคะที่เราหุงไว้ข้าวมันไก่กลิ่นตอนนี้คือ หอมมากค่ะหม้อหุงข้าวของเราก็ น้อยๆไม่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ละ คุณสามีก็จะพาเอาไปกินที่ทำงานด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาข้าวสุกหน้าตาข้าวมันไก่ของเรา เป็นแบบไหนนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้าวมันไก่ของเรา มีน้ำจิ้มสุกี้กินด้วย ไม่มีน้ำจิ้มแบบมันไก่นะคะทุกคน เอาแบบง่ายๆสะดวกสบายเราเลยค่ะ นี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะข้าวเย็นข้าวเที่ยง มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป กัน ฝากเป็นกำลังใจขวัญใจแม่บ้านอังกฤษต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า